สวัสดีครับ วันนี้ผมพาแอดมินเพจ เค พี Katana นะครับ วันนี้พาร์ทก็จะมารีวิว ดาบดามัสกัสตีทบนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมเลย เป็นตัวที่แบบ fitting ทุกอย่างลงตัวหมด แล้วก็จัดเต็มนะครับผม ให้ดูกันที่ซึบะสามกษัตริย์นะครับผมเป็นลายปลาหมึก นี่ เมนุกิก็เป็นปลาหมึกเหมือนกันนะครับผม เป็นปลาหมึกเข้าเซตกันหมดเลยนะครับผม นะฮะ ตัวนี้นี่เป็นกระเบนแท้นะครับ สีขาว ด้ามจับพันแบบ Katatemaki นะครับ ซาจิโอะดำขาวนะครับผม ฝักไม้สีดำ นี่นะครับ มาดูใบดาบกัน นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้เช็ดน้ำมันออกนะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม จะมีจะมีลายฮาร์มอนด้วย เป็นลายฮาร์มอนแท้นะครับ ให้ดูกัน นะฮะฮาบากิเป็นตา Miryo นะครับผม ตาประจำร้าน นะฮะ ให้ดูลายจะชัดนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะมีน้ำมันเคลือบอยู่นะครับผม ยังไม่ได้เช็ดออกเลย นะฮะ ก็เปิดคมมาแล้วนะครับ ใครสนใจ ดาบแบบนี้นะครับ ในราคา ห้าพัน บาท ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ มี fitting แบบนี้ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ มีความหมาย นะฮะ แล้วก็มีสัตว์หลายประเภทให้เลือกกัน นะครับผม ก็ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูกัน เพราะตัวนี้มีเจ้าของแล้ว นะฮะ เตรียมรอจัดส่งอย่างเดียว นะครับผม ใครสนใจก็ ทักแชทเพจ inbox เข้ามาได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาเลือก Tsuba เลือกใบดาบ เลือกฝักกันนะครับผม วันนี้ผมพัด เค พี Katana ยินดีให้บริการครับผม ครับ วันนี้สวัสดีครับ